สวัสดีครับ ที่สุดของความปัง ญาญ่า กระทบไหล่ตัวแม่ สูงระหง สวยไม่จมไม่หาย
Sees my own silhouette. I'm getting
มีโอกาสได้บินไปทำงานที่ต่างประเทศอีกครั้งสำหรับซุปตาสาว ญาญ่า อุรัสยา โดยในครั้งนี้เธอได้เข้าร่วมชมแฟชั่นโชว์ของแบรนด์ดังอย่าง Louis Vuitton งานนี้เธอได้กระทบไหล่เหล่าซุปตามากมาย
Trying to protect your
ไม่ว่าจะเป็นลียองแอร์ เดจังกึม ฟรานเชสกา แอมฟิเทียทอป ผู้อำนวยการฝ่ายสร้างสรรค์แผนกนาฬิกาและเครื่องประดับของ Louis Vuitton และฉินเฉิน นักแสดงจีน เรียกได้ว่าความสวยของญาญ่านั้นไม่จมไม่หายจริงๆครับ
Above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes.